เจริญพร ทุกท่านที่ รับฟัง ไลฟ์สดในวันนี้ เจริญพรวันนี้พูดถึงเรื่อง ทุกข์นั้นเผยธรรม ก็คือความทุกข์ ที่เราเจอ ล้วนแล้วแต่มีธรรมะ แฝงอยู่ในนั้น ซึ่งถ้าเราคิดเป็น และเราเห็นธรรมได้ใจเราก็จะร่มเย็น ช่วงนี้อาตมาเองก็เผชิญกับปัญหา คือ คุณแม่ อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตละนะ ถ้าเหมือน เทียนก็คงจะ ริบหรี่เต็มที เป็นช่วงที่ ทั้งไส้ก็จะไหม้หมดแล้ว ทั้ง เล่มเทียนเองก็ไม่เหลือ อายุก็มากแล้วนะ แล้วก็ สุขภาพก็ เจ็บป่วยมาหลายปี แต่ครั้งนี้เนี่ย ด้วยความชราภาพด้วย ด้วยโรคด้วยก็จะจากไป นะอาการนี่ น้องสาวซึ่งเป็นพยาบาลรู้เลยว่าอยู่ได้ไม่นาน อย่างวันนี้เองก็ ไม่รับประทานอาหาร หรือไม่ รับอาหารที่ป้อนให้เลย นะแม้ว่าจะป้อนเป็นของเหลวให้โดยการ ใช้ ซิลลิงเห็นไหมฉีดเข้าไป นั่นเป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยการทำความเข้าใจนะ คือเข้าใจความเป็นจริงว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อเราเห็นหรือยอมรับความจริง จากเรื่องที่คนอื่นเผชิญ และน้อมเข้ามาสู่ตัวเอง เป็นโอปนยิโกคือน้อมเข้ามาว่าเราเองก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน วันหนึ่งเราก็ต้องจากไป ทุกๆคนต้องจากไป ส่วนว่าจะไปดีไปไม่ดีไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุคติหรือทุคติ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราเองนั้นได้สั่งสมบุญกุศลได้ฝึกฝนตนเอง มาดีแค่ไหน ถ้าวันที่ผ่านมา เราไม่ได้ฝึกฝนตนเองหรือฝึกฝนตัวเองน้อยก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง และถ้าตระหนักแบบนั้นหรือยอมรับว่าที่ผ่านมาฝึกฝนตนเองน้อย สังเกตจากอะไรอ่ะสังเกตจากยังมีความโลภมากมาย มีความโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียวเป็นประจำ มีความหลง เพลิดเพลินกับเรื่องไร้สาระต่างๆเยอะแยะไปหมด อิจฉาริษยาผู้คน มีเล่ห์เพทุบาย ในการใช้ชีวิต ยังมองคนอื่นว่าเป็นเหยื่อ ของตนเองอยู่ เรียกว่า กิเลสยังเต็มหัวอยู่ ยังเต็มอยู่ในจิตในใจอยู่ แล้วก็มีความทุกข์เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆในใจ อย่างเนี้ยเรียกได้ว่าฝึกฝนตนเองมาน้อย แต่ถ้าตรงกันข้ามก็คือ ไม่ค่อยมีความโลภหรือมีความโลภแต่น้อย เห็นแก่ตัวน้อยรู้จักแบ่งปันรู้จักเสียสละ ไม่ค่อยโกรธหงุดหงิด อะไรมากนัก หรือหงุดหงิดก็ไม่ถึงขั้นรุนแรง แล้วก็หายได้โดยเร็ว ไม่หลงงมงายกับเรื่องไร้สาระต่างๆไม่เพลิดเพลินกับสิ่งบันเทิง จนเกินควร ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นคนอื่นได้ดีหรือมีความสุขก็โมทนายินดีกับเขาได้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แสดงว่าเราได้ฝึกฝนตนเองมาในระดับหนึ่งแล้ว ก็วางใจได้ว่ามีโอกาสที่จะไปดีไปสุคติภูมิ แต่นั่นแหละ เราไม่รู้ว่า วาระสุดท้ายมันจะเป็นแบบไหน อันนี้คือพูดโดย แง่มุมของแนวโน้มนะ เพราะคนไหนที่มี ความโกรธความหงุดหงิด เป็นเจ้าเรือนอยู่เป็นประจำคนนั้นก็จะไปเกิดในนรก คนไหนที่มีความโลภความเห็นแก่ตัว มากๆก็จะไปเกิด ในภพภูมิที่เรียกว่า เปรต และอสุรกาย ส่วนคนที่มีความหลงอยู่เป็นประจำ เพลิดเพลินกับเรื่องไร้สาระ ความคิดความอ่านไม่ชัดเจนไม่กระจ่างไม่ใช้ปัญญาในการใช้ชีวิต มีความเข้าใจผิดในเรื่องบาปบุญคุณโทษ คนเหล่านี้ ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ส่วนคนมีศีลมีธรรมคือมี การระงับยับยั้งตัวเองใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับ ศีลห้า มีน้ำจิตน้ำใจกับผู้อื่นบ้าง ก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ส่วนคนที่มีคุณธรรมมากกว่านั้นเนี่ยมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์อดทน ขยัน รู้จักปล่อยวาง มีปัญญาเข้าใจชีวิตต่างๆ ด้วยความดีเหล่านี้จะทำให้ไปเกิดบนสวงสวรรค์ และส่วนคนไหนที่ฝึกฝนตนเองจนมีจิตสงบระดับฌานก็วางใจได้ว่าจะไปเกิดใน พรหมโลกส่วนผู้ที่ประเสริฐสุดคือละกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงไม่มีกิเลสในใจเลยแม้แต่น้อยนิดเนี่ย เขาก็จะไปเกิดใน ใช้คำว่าไปเกิดไม่ถูกต้องนะต้องใช้คำว่าเข้าสู่พระนิพพานแล้วกันนะเพราะว่า มันไม่ใช่การเกิด ในพระนิพพานไม่มีการเกิดไม่มีการแก่ไม่มีการตาย นะเป็นภาวะที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ตอนนั้นคือสิ่งที่ น่าสนใจที่เราจะต้องพิจารณาตนเอง เวลามีความทุกข์เนี่ยมันจะเริ่ม ไตร่ตรองเริ่มพิจารณาเริ่มคิดถึงธรรมะ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นฐานของการศึกษาธรรมมาก่อน เราก็จะ วิตกกังวลใช่ไหม ก็จะรู้สึกเป็นทุกข์กับมันน่ะ ถ้าเมื่อไหร่เรา ตรองเป็นทำความเข้าใจเป็นพิจารณาธรรมให้เป็นหยิบยกเรื่องต่างๆที่เข้ามาสู่ชีวิตเราให้เห็นเป็นสัจธรรมของชีวิต ถ้าคิดและพิจารณาได้แบบนี้ เราก็จะ ใจเป็นสุขได้ แม้อยู่ท่ามกลางปัญหาสารพัด สิ่งที่ควรทำก็ทำ สิ่งไหนที่ทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป มันเท่านั้นเองจริงๆแต่สำหรับคนที่ไม่มีธรรมะหรือไม่ได้ศึกษาธรรมมาก่อน มาคิดกังวลทั้งสิ่งที่จะต้องทำ ทั้งที่ทำได้และทำไม่ได้ว่าจะทำยังไงทำแบบนี้ดีไหมไม่ดีไหมอะไรเป็นต้น นะอย่าง น้องสาวก็ถามว่า ถ้าแม่ถึงขั้นที่ ไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย จะใช้เครื่องปั๊มหัวใจฟื้นกลับมาไหมให้แบบ กลับมาคงสภาพรู้สึกตัวใหม่ สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือ ก็ให้เข้าไปสบายแล้วกัน พอฟื้นขึ้นมาก็อยู่เป็นผักอย่างนี้เป็นต้น ก็ตกลงกันแบบนั้นนะครับ แล้วก็ได้ถามแม่ไปนะน้องสาวถามแม่ไปว่าตกลงอยากอยู่บ้าน หรือ อยากอยู่โรงพยาบาล คำตอบที่ได้ก็คือแม่ไม่อยากกลับบ้านตอนนี้ชอบอยู่โรงพยาบาลมากกว่า ทีแรกเราก็เข้าใจว่ายังไงบ้านก็อบอุ่นนะบ้านก็น่าจะเป็นอะไรที่สบายกว่านะ แต่เมื่อเป็นความประสงค์หรือเป็นความต้องการของผู้ป่วยเอง ก็ตามนั้นเลย <laughs> ก็ตามนั้นเลย ก็คือให้แม่ได้อยู่ โรงพยาบาลที่มีพยาบาลมีหมอมาเวียนดูแลอยู่เรื่อยๆน้องสาวก็จะได้มีเวลาไปทำงานบ้าง หรือปลีกตัวไปทำธุระบางอย่างบ้างในระหว่างนั้น ก็ถือได้ว่า ต่างคนก็ต่างสบายใจ อาตมาเองก็ปลีกตัวมากรุงเทพก่อนเดี๋ยวก็คงจะได้กลับไป เฝ้าอาการป่วยนะครับ เฝ้าวาระสุดท้าย ของคุณแม่ ชีวิตมันแค่นั้นเองจริงๆนะก็คือ เราไม่เอาความต้องการตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะคือไม่เอาแบบ เขาต้องอยู่กับฉันนะ อยู่นานๆนะ หรือเฮ้ยกลับบ้านสิมันถึงจะอบอุ่นอันนั้นเราคิดไปเองอ่ะ นะดีนะที่ตอนนี้แม่ยังพอโต้ตอบได้บ้างถึงแม้พูดไม่ได้นะ ยังโต้ตอบคือผงกศีรษะได้บ้าง เมื่อเราถามอะไรจริงๆจริงจัง ก็เลยถามว่าอยากจะกลับบ้านหรือจะอยู่ที่โรงพยาบาลต่อ นะในเมื่อคำตอบของผู้ป่วยบอกว่าอยู่โรงพยาบาลก็คืออยู่โรงพยาบาล นะอยู่ที่นั่นต่อไป เพราะความจริงก็คือ ความทุกข์นั้น ส่งมอบธรรมะให้แก่เรา อยู่เรามองเป็นไหม คิดเป็นไหม นั้นเปิดเผยให้เราเห็นตลอดเวลา และบ่อยครั้งการที่เราหลงระเริงกับความสุขหรือเรื่องราวต่างๆชีวิตเนี่ย แล้วก็มองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเต็มไปด้วยทุกข์ มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย อยู่กับ ชีวิตเราอยู่แล้วอะ ความพลัดพราก ความ ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก หรือ ความ ห่อเหี่ยวใจความรู้สึกสับสนความเครียดอะไรต่างๆมันอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้วแม้กระทั่งความหิวก็เป็นความทุกข์ทางกาย ที่บ่อยครั้งมันกลายเป็นความทุกข์ทางใจด้วยนะ ถ้าเราไม่ระวัง ความเจ็บปวดทางร่างกายต่างๆรวมถึงความเจ็บปวดทางใจ เมื่อใครบางคนที่เรารัก เขาทำ ในสิ่งที่เรา ไม่ต้องการให้เขาทำ เราหวังจะได้บางอย่าง จากใครบางคน แต่ไม่ได้ ไอ้ที่ไม่หวังกลับได้อย่างเป็นต้น ก็กลายเป็นความทุกข์ทั้งสิ้น ถ้าทำใจได้ก็วางได้ก็เป็นสุขได้ นั่นก็เป็นปัญหาชีวิต บางคนถึงขั้นซึมเศร้า มองว่าชีวิตเนี้ย ฉันอยู่โดดเดี่ยวไม่มีใครสนใจ ตนเองเลย บางทีคำถามมันจะต้องถามว่า และที่ผ่านมาเราสนใจใครบ้างไหมเราให้ความรักให้ความหวังดีต่อผู้อื่นบ้างไหมถ้าเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเรามีความหวังดีต่อผู้อื่น มิตรภาพ ที่เราจะได้ ย่อมมีได้ย่อมเกิดขึ้นได้ ถ้าเรารักเขาใส่ใจเขา ฟังว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรสนใจอะไร และเราพยายามที่หา ช่องทาง ให้เขาได้ สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาคาดหวัง โดยวิธีการที่ถูกต้องด้วยนะ เราเองก็จะได้มิตรภาพด้วยความรัก ซึ่งความรักทำนองนี้มันจะ มั่นคง เหนียวแน่น มันอาจจะไม่ได้ตลอดไปนะ อาจจะช่วงระยะเวลาหนึ่ง และถ้าบุญกุศลหรือความผูกพันยังคงอยู่ด้วยกัน ก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีก ชีวิตมันแค่นั้นจริงๆมองทุกอย่างว่าเป็นธรรมดาของโลก มองทุกอย่างว่าเป็นธรรมดาของชีวิต ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เราต้องทุกข์ใจเสียใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ เราเอาแต่ความต้องการตัวเองเป็นที่ตั้งบอกว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันด้วยล่ะ ทำไมไม่เกิดคนอื่นทำไมมันต้องเกิดตอนนี้ไม่เกิดตอนอื่นล่ะ เดือนหน้าได้ไหมปีหน้าได้ไหม อีก10 ปีได้ไหมค่อยเกิด รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละปัญหา กลายเป็นความทุกข์ใจ ทั้งๆที่เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องข้างนอก บ่อยครั้งเป็นเรื่องข้างนอกเลยนะ ไม่เกี่ยวกับร่างกายหรือจิตใจเราโดยตรงแต่เรารับมาเป็นความทุกข์ของเรา ใจเราไม่สงบ กัดกลุ่ม วิตกกังวล ไม่มีสมาธิที่ทำงานอย่างอื่นได้อย่างเต็มที่ ทุกข์ เข้ามาเพื่อสอนธรรมะเรา เราเปิดใจ เราเตรียมพร้อมเตรียมใจ ให้ได้เรียนรู้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเราเตรียมตัว เตรียมพร้อม รับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิต มันไม่มีอะไรทำให้เราทุกข์ถึงแม้ว่าเราต้องเจ็บป่วย ปางตาย หรือเจียนตาย เราก็สามารถจะเป็นสุขใจได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ที่เผชิญ กับปัญหากับความทุกข์กับความเดือดร้อนต่างๆให้สามารถฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหาเรื่องเดือดร้อนเรื่องวุ่นวายเหล่านั้นไปได้ อย่างดีและอย่างเป็นสุข ขอเจริญพร